สวัสดีค่ะ เอลิโอมาอีกแล้วนะคะ กับ Sift Head ภาค 3 ค่ะ คราวนี้มาที่ชิคาโก้นะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้วคือ วินนี่พระเอกของเราค่ะ จะต้องหนีจากการที่ไปจัดการลูกชายมาเฟียนะคะ ก็คือคนที่ขับรถใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เสื้อเกราะนั่นแหละค่ะ คือเขายิงป้องกันตัวเอง แล้วเรามีหน้าที่ไปสังหารเขานั่นแหละค่ะ ท้ายที่สุดก็คือเราเลยต้องหนีออกมานั่นเองค่ะ แต่ดูท่าทางเนี่ยตัว S เนี่ยจะมีความหมายเป็นพิเศษนะคะ เหมือนกับว่าเป็นตาสัญลักษณ์ขององค์กรมาเฟียบางองค์กรนี่แหละค่ะ คราวนี้พระเอกของเราจะไปอยู่ใต้องค์กรใต้ก้นกุฏิขององค์กรไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาก็แบบว่าให้รู้เลยนะคะว่าโหด อือหือ มาถึงที่เลยล่ะค่ะ ก็ดูจากท่าทางแล้วนะคะ คือน่าจะเป็นพวกเกรมาเฟียตั้งแต่ในภาคแรกนั่นแหละค่ะ ตามมาเก็บงานจนถึงภาค2 แล้วปรากฏว่าพอมาถึงปั๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาชีวิตของพระเอกของเราได้นะคะ พระเอกนี่พระเอกจริงๆนะคะ เอาแบบไหนดีคะ เอาแบบ hard หรือ normal หรือ easy ดีคะ เดี๋ยวสิคะ เอา normal ได้ไหมคะ ตามใจเหรอคะ แล้วเอาแบบไหนอะคะ เอา normal นะคะ โอเคค่ะ โอ้โห เปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปเลยค่ะ เวลาฟันจะเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ คือต้องฟันให้หมดคอมโบค่ะ เล่นเปลี่ยนวิธีการแบบนี้ก็ยากสิคะ โอ้โห ฟันโดนไกลกว่าเราอีกค่ะ นี่ ได้คีย์การ์ดมาแล้วค่ะ เราจะเติมเลือดยังไงคะเนี่ย โอ้โห มีคนโดนกับดักด้วยค่ะ อ๋อ จะต้องกิน เขาเรียกว่าอะไรคะ วินนี่เอเนจีนะคะ โอเคค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าลิฟต์ขึ้นไปถึงแค่ชั้น2ค่ะ คราวนี้ก็คือมี Quick Action มาด้วยนะคะ มาจากภาค2ค่ะ โอ้โห กดปุ่มผิดค่ะ ลงไปโหม่งโลกค่ะ เอามันเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยเหรอคะ โอ้โห นี่สู้กับบอสไม่ได้กดไอ้นี่รัวๆเลยเหรอคะเนี่ย มาค่ะมาค่ะ ให้ได้รู้นะคะว่า เอลิโอเนี่ยก็เป็นเทพในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ต้องฟันให้ติด stun ค่ะ ลิฟต์ขึ้นมาได้แค่ชั้น2ค่ะ นี่เราจะต้องเดินขึ้นมาจนถึงชั้นสุดท้ายเลยเหรอคะ เอ๊ะไม่เห็นมียาเลยเหรอคะ มาแล้วค่ะ ไม่มีทางเลือกค่ะ ต้องเก็บค่ะ Interact the door กด S ขึ้นมาผ่านลิฟต์ส่งของค่ะ จัดการได้แล้วค่ะ โอ้โห นี่บอสนะคะเนี่ย นี่จะเก่งแค่ไหนแต่ฉันมีปืน อือหือ เอ๊ะมันจบแล้วเหรอคะเนี่ย โอเคค่ะ มีโค้ดแบบว่าให้เล่นผ่านในแมตช์นี้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจัดการกับมาเฟียได้แล้วนะคะ แต่ว่าดูท่าทางจะยังไม่จบค่ะ ตำรวจมาค่ะ โอเคค่ะ ได้ปืนมาแล้วค่ะ กด Q เพื่อเปลี่ยนอาวุธ ปืนก็คือว่ามีจำกัดกระสุนด้วยค่ะ กระโดดข้ามตึกค่ะ โอ้โห เมื่อกี้แปลว่านี่คือรองบอสใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เสียเวลาค่ะ โอ้โห ตีแรงมากค่ะ ฮึบ 2 3 ฮึบ กระโดดเป็นฟุตนินจาค่ะ 2 3 โดดฮึบ โอเคค่ะ เราจะได้กำไรจากการเก็บกระสุนไหมคะเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้กระสุนแบบมั่วซั่วแบบเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ ได้กระสุนมาแล้วนะ เราก็คงไม่ได้กลับมาที่นี่หรอกค่ะ กด reload กด E รู้แล้วค่ะว่าต้องทำยังไงค่ะ แปลว่าถ้ายิงพร่ำเพรื่อนี่ก็คือว่าไม่มีทางผ่านมาได้เลย นึกว่าจะต้องจัดการศัตรูให้หมดนะคะ แปลว่าเราสามารถรัชไปได้นะคะ ถ้าแพ้ก็ต้องมาดู cutscene ใหม่อีกครั้ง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  อ๋อ ยิงโล่ได้ค่ะ โล่เริ่มร้าวแล้วค่ะ คือถ้าใช้มีดเนี่ยไม่ได้ผลนะคะ ฮึบ ไม่ reload อัตโนมัติด้วยนะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าอยู่ทำไมให้กระสุนมาตั้งเยอะ รวบรัดดีค่ะ กลับมา อ๋อ ยายังเหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยว เราไปบุอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ภารกิจคือต้องจัดการ sniper ที่สวนทางมา 5 คนค่ะ คนแรกค่ะ คนที่2 เอลิโอตาดีนะคะ อีกคนเดียวค่ะ เจอแล้วค่ะ นิดๆหน่อยๆก็เอาใช่ไหมคะเนี่ย เปิดเองไม่ได้นะคะ ต้องมีอุปกรณ์งัดแงะ ภาคนี้ทำไมมันดูแห้งจังเลยอะคะ นี่เขากลัวไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมคะ ทำไมมันดูแบบแห้งๆ ต้องยิงให้มันแจมก่อนค่ะ เมื่อกี้มี passcode อยู่นะคะ 7438 ค่ะ นี่ถ้ากระสุนหมดทำยังไงคะเนี่ย กลายเป็นเกมแก้ puzzle ไปแล้วอะค่ะ อ้าว กระสุนหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าขึ้นไปข้างบนคงต้องไปบู๊กับมีดอย่างเดียวละค่ะ โอเคค่ะ chapter เล็กๆก็เอานะคะ ก็อย่าคิดมากนะคะ มันเป็นเกมแฟลชนั่นแหละค่ะ ไป อ๋อ ต้องพังประตูด้วยค่ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนปืนแล้วนะคะตอนนี้ โอ๊ย คือถ้าไม่จัดการเขาเนี่ย เราเสียเวลาเปล่านะคะเนี่ย เอื้อ ตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะพี่คะ หยุดได้ หยุดซ้ำศพได้แล้วค่ะ หยุดนะคะ เดี๋ยวหนูฟ้องดราม่านะคะเนี่ย หัวหายค่ะ อ๋อ มีปืนยังอยู่ค่ะ แต่ว่ากระสุนมันเปลี่ยนไปค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอ้โห ก็คือเป็นพวกมาเฟียอือหือ หยุดซ้ำศพได้ไหมคะ โอเคค่ะ ผ่านได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เหมือนเกมจะติดบั๊กค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้วค่ะ เย้ โอ้โห พี่ซินคะ เอลิโอเก่งไหมคะ เอ๊ะแท็กมือหน่อยค่ะ เอ๊ ให้ยิงตรงเราเตอร์เหรอคะ โอ้โห เรามาสู้บอสแบบนี้เนี่ยนะคะ ยิงโดนบ้างไหมคะเนี่ย แต่กระสุนมีไม่จำกัดนะคะ อ๋อ เรายิงรัวได้ค่ะ โอ้โห นี่ปืนไรเฟิลหรือปืนกลคะ ถึงจะบอกว่าเป็น weak point ก็เถอะค่ะ แต่จะยิงยังไงล่ะคะเนี่ย คือถ้ายิงแลกเลือดกันอย่างเงี้ย เราแพ้อยู่แล้วล่ะคะ เพราะว่าเลือดบอสมันเยอะกว่าเรา มาดูกันนะคะ อะไรจะหมดก่อนกันนะคะ ระหว่าง HP บอส HP เรา หรือความอดทนของเอลิโอนะคะ ต้องปรับความเร็วเมาไหมคะ ประมาณว่าคลิกเท่ากับ100 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คลิกรัวๆเลย ทิ้งไว้ก่อนค่ะ มันต้องโดนบ้างล่ะค่ะ ถ้าคลิกรัวๆน่ะ ปวดหูเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะหมดความอดทนแล้วค่ะ เริ่มเข้าใจความรู้สึกพี่สินแล้วล่ะค่ะ มันกดดันมันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ อะไรนะคะ เล็กน้อยเหรอคะ พี่สินคะ เดี๋ยวเถอะค่ะ ทำไมพูดอะไรน่ารักอย่างนี้อะคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ โผล่มาค่ะ โผล่มา เรียบร้อยค่ะ เฮลิคอปเตอร์หรือรถถังคะเนี่ยทำไมต้องเอาปืนไรเฟิลมายิงขนาดนี้คะ เย้จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน เล่นเปลี่ยนแนวเกมแบบนี้ก็เล่นยากสิคะ โอ้ยอยากได้แบบแนวแบบเดิมอะค่ะ คือเนื้อเรื่องสนุกสนุกแล้วก็ ฉากบู๊มันๆแล้วก็ รอบยิงแบบนี้ค่ะแต่ยังไงก็เคลียร์ไปอีกภาคหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภาค 4 ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปออกมาทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ